น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลวกผักกับลวกมะเขือ ผักสดก็มีพี่น้อง มา คุยคำใหญ่ๆนำกันพี่น้อง อื้อหือ ดูกบ วิธีเบิ่งเอาวิธีเฮ็ดเนี่ย เบิ่งถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง ตอนนี้กินให้เบิ่งก่อน ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่ง เข้ามาเบิ่ง มา กดคอมเมนต์กด ไลค์ให้นะครับ โอ้เผ็ดฮ้อนด้วยล่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนกัน เรื่อยมา ลูกกบ พี่น้อง คุยเอา มาพี่น้อง ทั้งจำทั้งคุย ขอบคุณพ่อพี่น้อง หลายๆที่เข้ามา รับชมคลิปจนจบนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับเด้อขอบคุณหลายๆ เดี๋ยว วิธีการเฮ็ดป่นกบ ไปเบิ่งใน ที่หลังนะครับเด้อโดยแปลไปทั้งหลังให้ ขอบคุณหลายๆครับ
พี่น้อง มาเบิ่ง อาหารแลงพี่น้อง นี่ครับ สิป่นมาเนี่ย อ่ะพี่น้อง มาดูกันมาดูกัน อืมพี่น้อง ก็จะตำแหลกประมาณนี้ ตำสินะครับ ตำแหลกอีกจักหน่อย นะครับพี่น้องเอาละซ้ำนี้ละ บัดนี้เราก็สิ ขวดใส่ถ้วย ปรุงเครื่องครับ พี่น้อง ขวด ถ้วยแบบใหญ่เลยเด้อ ก็ล้าง น้ำลงล้างออกครับ โอเค เอากัน เฮ้ หลังจากมันจางเขาก็เหยาะน้ำปลา จักน้อยพี่น้อง นี่ เอาน้ำมาใส่อีก เนี่ยพี่น้อง เติมน้ำประมาณนี้ครับ โอ้แห่งตะข้นแห่งตะแขน ซิมครับซิม พี่น้องซิมมาเนี่ย อืมจางคือเขา ไปเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวแต่เราก็ลวกผักมาเนี่ย ไปจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำกัน